จิตวิทยาที่เมียน้อยหรือว่ามือที่สามพรีเมียมใช้มัดใจคนของเรา คุณรู้ไหมคะ มือที่สามในยุคนี้มีจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่เขาไม่ได้ต้องการให้คนของเรามาดูแล support ด้านการเงินหรือชีวิตความเป็นอยู่แบบในอดีตแล้วนะคะ เขามีสิ่งที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรอเงินหรือรอการพึ่งพาจากสามีของเรา แต่สิ่งที่มือที่สามพรีเมียมทุกคนนะคะ เขาใช้มัดใจคนของเรา และเขารู้ดีค่ะว่าคนของเรามักจะมีรอยโหว่ช่องโหว่รอยรั่วตรงนี้ค่ะ เป็นความขาดที่ตัวเราค่ะ ได้เป็นคนปล่อยเอาไว้ ปล่อยให้รั่วไหล และไม่ได้เกิดการซ่อมแซมทำให้ผู้ชายของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่มีสภาวะความขาด และเอาความขาดรอยรั่วรอยโหว่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มาขอให้มือที่สามกลายเป็นคนที่เป็นสิ่งพึ่งพาทางใจให้กับตัวของเขาค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ที่มือที่สามส่วนใหญ่มักจะใช้มัดใจคนของเรานั่นก็คือการเปย์เงินค่ะ การที่เขารู้ว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ มีสภาวะความขาดด้านการเงิน หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ฝ่ายภรรยาหลวงเป็นคนที่พึ่งพาสามีของคุณมากกว่า ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เขาได้ใจสามีของเราไปแบบง่ายๆ โดยที่แทบไม่ต้องทำอะไร โดยเฉพาะสามีที่เป็นผู้นำครอบครัวและเป็นฝ่ายหาเลี้ยงดูและออกค่าใช้จ่ายในบ้านมากกว่าภรรยา หรือภรรยาไม่มีรายได้เลย แม้กระทั่งมีลูกหรืออยู่กินกับภรรยามาหลายปี ก็สามารถดึงหัวใจไปอยู่กับมือที่สามได้แบบง่ายๆค่ะ คอนเทนต์นี้ครูจะไม่มานั่งพูดเสียเวลานะคะ ว่าใครผิดใครถูกศีลธรรมอันดีทำไมไม่มองเรื่องบาปบุญคุณชั่วเพราะตรงนั้นนะคะ ถ้าเราไปโฟกัสมันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ และครูก็เชื่อว่าปัญหาที่มันบานปลายมาถึงขนาดมีมือที่สามมาเปนู่นเปนี่ให้ มันเกิดจากตัวเราที่ปล่อยพฤติกรรมด้านลบ และปล่อยช่องโหว่ภายในบ้านที่เราไม่ได้อุดรอยรั่ว ที่สำคัญไปกว่านั้นตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาแบบที่แท้จริงเรามักจะมีข้ออ้างว่าครูคะหนูเหนื่อยแทบตายหนูเลี้ยงลูก หนูทั้งทำความสะอาดหนูเป็นแม่บ้านที่แสนดีหนูซื่อสัตย์ทำไมเขาไม่ถึงไม่ซื่อสัตย์กับหนูบ้าง แต่คุณรู้ไหมคะ ภรรยาที่แท้จริง ไม่ใช่การเอาเวลามานั่งโฟกัสในเรื่องของการทำความสะอาดบ้าน หรือปล่อยให้ผู้ชายของเราเป็นคนที่รับภาระค่าใช้จ่ายเพียงฝ่ายเดียว แต่ผู้หญิงที่เป็นภรรยาที่สามารถมัดใจสามีได้ เขาจะเป็นคนที่เกื้อหนุนและสามารถให้ประโยชน์ต่อสามีได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สองนะคะ ที่มือที่สามหรือเมียน้อยพรีเมียม เขาใช้มัดใจสามีของเรา นั่นก็คือการให้ประโยชน์ต่อหน้าที่การงาน เช่นการส่งเสริมและสนับสนุนให้หน้าที่การงานของผู้ชายของเราเกิดความก้าวหน้า ตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นสิ่งมัดใจที่ภรรยาที่อยู่กินกันมานานๆส่วนใหญ่ไม่ได้ทำแบบจริงๆจังๆด้วย เช่นการที่ปล่อยให้ผู้ชายเผชิญปัญหาเพียงลำพัง หรือนั่งดูดายค่ะ ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาใดๆ ปล่อยให้ผู้ชายเป็นคนที่โฟกัสกับการทำงานและโฟกัสกับปัญหาเพียงฝ่ายเดียวค่ะ ทำให้ผู้ชายของเราหรือสามีเราเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน เขาไม่รู้จะเป็นไปปรึกษาใคร ก็ทำให้จะต้องไปหาคนนอกบ้านที่ไม่ใช่ภรรยา และทำให้มือที่สามเข้ามาแบบง่ายๆ ด้วยการสานสัมพันธ์ในเรื่องของความช่วยเหลือต่อหน้าที่การงานค่ะ
สาม ทักษะการเจรจา การพูด การติดต่อสื่อสาร หรือการให้ดีลพิเศษบางสิ่งบางอย่าง ที่ภรรยาหลวงไม่เคยเกื้อกูล ไม่เคยช่วยเหลือหรือ support ตรงนี้ หรือบางครั้งเราก็ไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของตรงนี้ แต่มือที่สามพรีเมียมนี่แหละค่ะ เขาสามารถที่จะจัดการประสานงานและมีดีลพิเศษที่แม้แต่สามีของคุณก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะเขาจะทำให้ตัวเขาเป็นคนที่สำคัญที่สุดทำให้สามีของคุณเนี่ยขาดเขาไม่ได้ และจำเป็นที่จะต้องมีเขาในชีวิต และทำให้เกิดการเปรียบเทียบระหว่างตัวคุณและตัวมือที่สามเอง ว่าเขาเป็นคนที่มีประโยชน์และมีคุณค่า อย่างที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่วนใหญ่แล้วเกิดรอยโหว่รอยรั่วไหลแบบนี้ค่ะ ทุกบ้านทุกครอบครัวเลย นั่นก็คือการที่เขาให้สิ่งที่ผู้ชายเนี่ยรักและชื่นชอบเป็นพิเศษ เป็นสิ่งที่สามีเรารักและขาดหายในวัยเด็ก และเป็นสิ่งที่ตัวเราเองไม่สนับสนุน ซ้ำร้ายบางทีเราเผลอไปบ่น และเราก็ไม่ให้ ไม่อนุญาตให้สามีเราใช้ ไม่อนุญาตให้ซื้อหรือแม้แต่สะสม สามีจะทำในสิ่งที่เขารัก เขาจะต้องหลบหลบซ่อนๆเนี่ยแหละค่ะ เช่นการที่เขาไปแข่งรถซื้อของตกแต่งรถ การที่เขาสะสมโมเดลสะสมของบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนเป็นของเด็กเล่น และเป็นสิ่งที่เขาขาดหายในวัยเด็ก เช่น ในวัยเด็กเกิดมาลำบาก พ่อแม่ไม่ได้ซื้อให้ หรือพ่อแม่ไม่ได้ spoil ในวัยเด็ก แล้วพอมาแต่งงานมีครอบครัวกับคุณ คุณก็วางอำนาจหรือวางบทบาทเป็นแม่ ไม่ได้เป็นภรรยาหรือเป็นเพื่อน ทำให้ตัวคุณไปคุมอำนาจในสิ่งที่เขาขาดหาย และสิ่งที่เขารักเขาชื่นชอบค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วภรรยามักจะมีข้ออ้างว่าก็ต้องเอาเงินตรงนี้ไป support ดูแลลูก เอาไปทำในส่วนอื่นๆที่ดูมีสาระ ดูมีเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่า แท้ที่จริงแล้วมนุษย์ทุกคนนะคะ ย่อมอยากที่จะมีสิ่งที่ฮีลใจ มีสิ่งที่ชดเชยในวัยเด็กที่ไม่ได้ และมนุษย์ทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเติมเต็มความสุขในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าเงินตรงนั้นเป็นเงินที่เขาหามาเองได้ ไม่ได้มาเอาเงินของคุณเนี่ยค่ะ เราไม่ควรที่จะไปห้ามหรือไปตั้งกฎกติกาว่าเขาไม่ควรจะเล่นอะไรที่ดูเหมือนเป็นของเด็กค่ะ และแม้แต่กิจกรรมอะค่ะ adventure ต่างๆที่ผู้ชายชื่นชอบอะค่ะ แล้วผู้หญิงก็ไม่ได้ร่วมจอยหรือไปร่วมสนุก แต่เราก็ไปห้ามเขา หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ห้ามแต่เราไปบ่น ทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ และรู้สึกว่าตัวเราไม่ใช่ทีมเดียวกันกับเขา ซึ่งมือที่สามพรีเมียมนี่แหละค่ะ จะคอย support และสนับสนุนนะให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาขาดหายและต้องการ อย่างที่ห้านะคะ นั่นก็คือเสน่ห์ดึงดูดใจค่ะ ซึ่งตรงนี้มือที่สามพรีเมียมจะค่อนข้างเก่ง เขาสามารถที่จะสร้างเสน่ห์ให้คนของเราเนี่ยค่ะ ดึงดูดใจเป็นฝ่ายวิ่งตาม โดยที่ตัวเขาค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามผู้ชายของเรา แต่ผู้ชายของเราเนี่ยจะรู้สึกว่า จะต้องไล่ล่าผู้หญิงคนนี้และขาดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ ซึ่งภรรยาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ได้สร้างเสน่ห์ในกับตัวเองอ่ะมาตั้งนานแล้วเพราะเข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่จำเป็นแท้ที่จริงแล้วค่ะผู้หญิงเรามนุษย์เราเนี่ยการสร้างเสน่ห์เป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างกันอยู่ตลอดเวลาและมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าธรรมชาติจะมอบให้ฟรีๆแต่มันจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องมี skill นี้ค่ะและต้องคงความเป็นคนมีเสน่ห์แบบนี้ไว้เพื่อตัวเราเองนะคะไม่ใช่เพื่อผู้ชายหรือเพื่อสามีอย่างเดียวและการที่ตัวคุณจะชนะมือที่สามพรีเมียมแบบนี้ได้ค่ะนั่นก็คือการที่คุณจะต้องมีทักษะด้านจิตวิทยาที่เหนือกว่ามีการสร้างเสน่ห์ในแบบที่ไม่ใช่ผู้หญิงทั่วไปและเป็นสิ่งที่คุณละเลยมานานค่ะซึ่งคุณมองว่ามันไม่ใช่สิ่งสำคัญแท้ที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่มัดใจชีวิตคู่ให้เขาอยู่กับคุณเป็นนานๆเพราะการมีสิ่งมัดใจที่แท้จริงไม่ใช่ลูกไม่ใช่ทะเบียนสมรสหรือไม่ใช่ระยะเวลาที่อยู่กินมานานๆโดยไม่มีการสร้างเสน่ห์สิ่งนั้นไม่สามารถมัดใจใครให้อยู่กับเราไปได้สิ่งนี้นะคะมีความสำคัญเพราะสามารถจะทำให้คุณถ่ายทอดให้กับลูกสาวและตัวคุณสามารถจะดึงใจให้ผู้ชายกลับมาอยู่กับคุณได้ในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่าคุณจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหานี้ที่ต้นเหตุไม่ใช่การไปออกคำสั่งการไปขู่หย่าหรือว่าขู่ฟ้องสิ่งนั้นเป็นเป็นเพียงแค่ปลายทางค่ะทำให้ปัญหาบานปลายไม่ใช่การแก้ไขหรือการไปตั้งกฎกติกาการไปประจานมือที่สามแบบนั้นนะคะจะยิ่งทำให้สามีของเรายิ่งอยากสานสัมพันธ์กับมือที่สามมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีมือที่สามตัวเราเองเปิดรอยโหว่รอยรั่วไว้เยอะแยะมากมายโดยที่เราไม่ได้แก้ไขแล้ววันนี้เราก็ไปสร้างปัญหานั้นเพิ่มขึ้นมาอีกวันนี้คุณจำเป็นจะต้องมา reboot ปรับปรุงพัฒนาตัวคุณเองค่ะเมื่อเราโฟกัสตัวเราเองมากพอคุณจึงจะแก้ไขปัญหามือที่สามได้แบบ advance ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ